ถ้าไปสนามบินสุวรรณภูมิ ประติมากรรมที่เด่นสะดุดตาที่ทุกคนเห็นก็คือ การกวนเกษียรสมุทรซึ่งเป็นตำนานความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในนิยายมหาภารตยุทธของอินเดียโน่น เป็นเรื่องราวบนสวรรค์ สวรรค์ก็ใช่ว่าจะราบรื่น เป็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งฆ่าฟันกันระหว่างเทพหรือเทวดากับอสูรหรือยักษ์ นี่รูปพระนารายณ์สี่กรซึ่งเป็นฝ่ายเทพครับ การกวนจึงแบ่งออกเป็นสองฝ่าย พระนารายณ์เนี่ยมาเป็นประธานในการกวนเกษียรสมุทรครั้งนี้ด้วย เอาฝ่ายเทพมาเป็นประธานจะยุติธรรมไหมนี่ นี่คือภาพของเหล่าเทวดา การกวนเกษียรสมุทรเนี่ยใช้แรงงานมากจึงต้องหลอกยักษ์มาร่วมกวนด้วย นี่ครับบรรดายักษ์ถือทางหัวของพระยานาค เต่ายักษ์นี่ก็คือพระนารายณ์แปลงกายมา เพื่อเอากระดองเต่าตั้งเขาพระสุเมรุ เอาเขาพระสุเมรุเป็นแกน พญานาคอนันตนาคราชเนี่ยเป็นคานชัก ยักษ์เนี่ยชักทางหัว เทพชักทางหาง ชักเขย่อหมุนไปหมุนมา กวนน้ำทะเลให้เป็นน้ำนม น้ำอมฤต เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์กินแล้วไม่ตาย เมื่อได้มาแล้วเทพก็กินก่อน เรื่องราวการกวนเกษียรสมุทร เทพกับยักษ์สู้รบกันตลอด ผัดกันแพ้ ผัดกันชนะ เหล่าเทพล้มตายไปเป็นจำนวนมาก เทพจึงมาขอพระนารายณ์ให้ช่วย พระนารายณ์นี่ก็เข้าข้างเทพนะ พระนารายณ์จึงออกอุบายให้กวนทะเลหรือเกษียรสมุทรเพื่อให้ได้น้ำอมฤตเพื่อมาให้เทพดื่มกิน แล้วก็จะไม่ตายเป็นอมตะ ก็หลอกให้ยักษ์เนี่ยมาช่วยกวนด้วย ใช้พระยานาคอนันตนาคราชมาเป็นคาน พระยานาคก็ขดพันยอดเขาพระสุเมรุเอาเป็นแกน พระนารายณ์อวตารร่างเป็นเต่า เพื่อมาลองแกนเพื่อไม่ให้โลกแตกสลาย ยักษ์เนี่ยดึงทางหัว เทพดึงทางหาง พญานาคก็เจ็บแล้วก็ร้อนก็พ่นพิษออกทางหัวโดนพวกยักษ์ ส่วนเทพมาถือหางก็ไม่โดนพิษ ใช้เวลากวนเป็นพันปีเลยทีเดียว ในขณะกวนเนี่ยก็จะเกิดนางอัปสรเกิดขึ้นมาด้วยสวยงาม มาร่ายรำหลอกให้ยักษ์หลงไหล ได้น้ำอมฤตมาแล้วเทพก็กินหมด ยักษ์เลยอดไม่ได้กิน พระนารายณ์เป็นกรรมการก็เข้าข้างเทพ แต่มียักษ์ตนเดียวไม่สนใจนางอัปสรเลยก็คือราหู ราหูเนี่ยปลอมตัวเป็นเทพมากินน้ำอมฤต แต่พระจันทร์และพระอาทิตย์นะแอบเห็นราหู จึงนำความไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์ก็เลยขว้างจักรมาตัดร่างราหูขาดออกเป็นสองท่อน ราหูกินน้ำอมฤตไปแล้วก็ไม่ตายสิคราวนี้ แต่แฝงความโกรธแค้นพระอาทิตย์และพระจันทร์เนี่ยเป็นอย่างยิ่ง คำรามกึกก้องว่าถ้ากูเจอมึงเมื่อไหร่กูจะอม อมทั้งพระอาทิตย์และก็พระจันทร์ จึงเกิดตำนานราหูอมจันทร์ ราหูอมพระอาทิตย์ คือจันทรุปราคาและสุริยุปราคา เป็นตำนานเล่าขานมาจนบัดนี้